สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับทางปอมนะครับช่อง PeakHD นะครับ วันนี้เรามีตัว Mini พี ซี นะครับที่ต้องบอกว่าดีที่สุดนะครับในกลุ่มของ Intel นะครับ Mini พี ซี แล้วกัน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยของ Beelink นะครับไม่เหมือนชาวบ้านแน่นอนนะครับไม่เหมือนกับ Mini พี ซี ตัวอื่นเลย เพราะว่าตัวนี้เพิ่มช่องสำหรับต่อ อี เอ็กซ์ ในเรื่องของ Dock สำหรับต่อกราฟิกการ์ดนะครับแยกด้านนอกได้เป็นตัวกราฟิกการ์ดขนาดใหญ่นะครับซึ่งสามารถที่จะเล่นเกมนะครับระดับ เอ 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 ได้เลยนะฮะแล้วตัวนี้ครับเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัว Mini พี ซี รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดสเปคให้ฟังกันครับผมครับแล้วก็เรามาดูเรื่องพอร์ตเชื่อมต่อหน่อยนะครับเครื่องนี้ถือเนี่ยที่ผมรู้สึกได้เนี่ยก็คือเรื่องของความพรีเมียมของวัสดุเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็เรามาดูพอร์ตเชื่อมต่อด้านหน้าหน่อยนะครับฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นตัว Fingerprint นะครับแล้วก็เป็นจุดที่เอาไว้เปิดเครื่องด้วยนะครับ Fingerprint ก็คือเอาไว้สำหรับ Unlock นะครับในกรณีที่อ่าเราล็อกเครื่องด้วยการใช้ลายนิ้วมือแล้วกันนะครับเวลาเรากดเข้าไปมันก็จะเปิดเครื่องได้ แล้วก็เป็นการ Unlock ด้วยนะครับอย่างต่อไปนะครับก็คือจะเป็นตัวช่องต่อหูฟังนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับตรงนี้เป็น เอส ดี card slot แล้วก็เป็น ยู เอส บี สาม นะครับอยู่ตรงนี้มีตรงนี้เป็น สี่ จุดเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยข้างหน้าเนี่ยอันนี้ไม่ต้องแปลกใจครับเป็นไมโครโฟนนะเป็นตัวรับไมโครโฟนนะครับแล้วก็ตรงจุดตรงนี้จะเป็นเรื่องของตัวแสงนะครับที่บอกว่าสถานะว่าเครื่องเปิดหรือว่ายังไงบ้างนะครับประมาณนี้ด้านข้างเครื่องเขาก็ไม่ได้มีอะไรนะครับแต่ด้านหลังอะหลักๆมันไปอยู่ตรงข้างใต้กับด้านหลังนะครับซึ่งด้านหลังเครื่องเนี่ยเขาจะมี heat sink นะครับที่รูระบายอยู่ตรงนี้นะครับทั้งหมดสี่รูที่เห็นอย่างชัดเจนข้างหลังอ่ะเขาจะมีตัวของที่เสียบปลั๊กไฟตรงนี้มีช่องสำหรับเสียบหูฟังนี้อีกนี่มีบอกนี้เลย ยู เอส บี ซี ตรงนี้อีกนะครับจุดหนึ่งแล้วก็เป็นแบบ Thunderbolt ด้วยนะครับ Thunderbolt สี่ นะอยู่ที่ สี่สิบ Gigabit per sec นะครับแล้วก็จะมีตัวของ DisplayPort นะครับอยู่ตรงนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้เป็น สี่ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับแล้วก็ซึ่งแลนตรงนี้นะครับเราจะเห็นตรงนี้มี สอง ช่องนะครับจะเป็นแบบ สองจุดห้า Gigabit LAN แล้วนะครับเป็นตัวใหม่ข้างบนเป็น ยู เอส บี สาม นี่ สอง ช่องข้างบนนี้แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็เป็น ยู เอส บี สาม นะครับก็คือเอาง่ายๆว่าตัวนี้ให้พอร์ตเป็น ยู เอส บี สาม มาหมดเลยนะครับไม่ให้ไม่ได้ให้ ยู เอส บี สอง มาเลยนะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะให้มาค่อนข้างครบมากแล้วก็ให้ตัวเทคโนโลยีใหม่ของพอร์ต ยู เอส บี มาให้หมดเลยด้านใต้เครื่องเนี่ยถ้าเราเห็นตรงนี้เนี่ยเราจะมองว่ามันจะเป็นแค่รูระบายอากาศอย่างเดียวแต่ว่าจริงๆอ่ะนี่เราจะมีจุดตรงนี้นะครับที่ดึงออกมาได้ดึงออกมาได้เดี๋ยวผมดึงมาให้ดูซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นพลาสติกคลุมไว้นะครับพอลอกออกมาก็จะมีรูสำหรับเอาไปต่อ อี เอ็กซ์ Dock นะครับที่ทาง Beelink ทำไว้เพื่อต่อการ์ดจอภายนอกได้นะครับ นี่นะครับประมาณนี้ครับที่ใต้เครื่องนี่ เป็นรูขึ้นมาอย่างนี้ก็สามารถที่จะเสียบตัว อี เอ็กซ์ Dock เสร็จแล้วก็ไปเสียบการ์ดจอได้นะฮะเครื่องก็จะมาประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมพูดถึงตัวสเปคของเครื่องนะครับทวนกันอีกรอบนึงก่อน ตัวนี้สเปคนะครับให้ ซี พี ยู เป็น Intel Core นะครับ Ultra เก้า หนึ่งแปดห้า H Processor นะครับซึ่งเป็น เอ ไอ Processor แล้วนะครับสำหรับทาง Intel แล้วก็ให้ตัว RAM นะครับที่เรา config มานะครับสำหรับจำหน่ายนะครับมันอยู่ที่ สามสิบสอง กิกนะครับแล้วก็ตัว Storage อยู่ที่หนึ่งเท Wi-Fi เป็น Wi-Fi เจ็ด ด้วยแบบใหม่แล้วรองรับ สองจุดสี่ แล้วก็ ห้าจี นะครับแล้วก็ตัว LAN นะครับเป็นแบบ สองจุดห้า Gigabit LAN มีให้ถึง สอง ช่องนะสำหรับตัว ซี พี ยู นะครับมาด้วย สิบหก core ยี่สิบสอง thread นะครับ Max Turbo Frequency อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง เมกะเฮิรตซ์ นะครับ Cache ยี่สิบสี่ เมก Intel แล้วก็ตัว จี พี ยู เป็น Intel Arc Graphics นะครับเป็นเป็นตัวของล่าสุดนะครับของทาง Intel เขานะครับที่บิวมาด้วย Memory เป็น Duo แบบ SODIMM ดี ดี อาร์ ห้า บัส ห้าพันหกร้อย นะครับสูงสุดเนี่ยสามารถที่จะทำได้ตัวนี้รองรับอยู่ที่ เก้าสิบหก กิกเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะมากเลย ในส่วนของ Storage เป็น Duo M.ทู สองสองแปดศูนย์ พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ คูณสี่นะครับคูณสี่เลยนะก็คือมาให้ถึงสี่อ่ะสี่สล็อตนะครับ Max ได้มากสุดอยู่ที่แปดเทราไบต์สำหรับตัว Storage แล้วก็ในเรื่องของ Cooling System เป็นแบบ เอ็ม เอส ซี สองจุดศูนย์ นะครับของทาง Beelink แล้วก็มาพร้อมกับการต่อแบบ สาม หน้าจอนะครับตัวนี้ต่อได้ สาม หน้าจอนะด้วย Thunderbolt DisplayPort และ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับในเรื่องของตัว Wi-Fi นะครับที่ผมพูดเป็น Wi-Fi เจ็ด มาจากชิป Intel บี อี สองร้อย แล้วก็ Bluetooth เป็น ห้าจุดสี่ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Beelink จี ที ไอ นะครับ สิบสี่ นะซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการ test ในการทั้งเล่นเกมนะครับแล้วก็ใช้งานในเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำงานด้วยนะครับว่าใช้ Photoshop Premiere อะไรอย่างอื่นเนี่ยมันดีไหมนะครับมันโอเคสำหรับการทำงานหรือเปล่านะครับแต่ผมบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องการทำงานเลยนะครับมันทำงานได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วแล้วในเรื่องของอีกนิดนึงนะครับตัวนี้มันมี built-in speaker มาด้วยนะครับมีลำโพงมาให้นะสองลำโพงที่อยู่ข้างใต้ตัวเครื่องนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบนะครับเราก็สามารถที่จะไปต่อลำโพงเพิ่มได้นะครับแยกเอานะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Beelink จี ที ไอ สิบสี่ นะครับ
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับบูมจากช่อง PeakHD นะครับ วันนี้ก็เราได้มาทำการทดสอบตัว Beelink จี ที ไอ สิบสี่ นะครับ ซึ่งจุดเด่นของมันก็คือการต่อ docking กับการ์ดจอแยกออกมาอีกทีนะครับ ซึ่งน่าสนใจกับตัวรุ่นนี้โดยเฉพาะ และบวกกับว่ารุ่นนี้ให้ให้มาพร้อมกับ แรม Storage ที่เริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบสอง กิกและหนึ่งเทราไบต์นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบให้มาเยอะมากนะครับกับสำหรับ Beelink ตัวรุ่นนี้ ต่อมานะครับนี่ก็จะเป็นโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับที่ผมได้ลองตัดดูนะครับ ก็ใช้จากคลิปเก่าจากช่อง PeakHD นี่นะครับ ก็เป็นตัว Mini พี ซี รุ่นหนึ่งที่ได้ตัดต่อมาและใส่ element ต่างๆเนี่ยอย่างถ้าเห็นตามในคลิปนี่จะเห็นว่าแบบโอ้ใส่เยอะมากเลยนะครับ ก็ถือว่ากินอยู่พอสมควรอยู่หลักๆ นี่น่าจะอยู่ประมาณ สิบสาม กิกได้เลยนะฮะแต่ Beelink ตัวนี้ทำงานออกมาได้ประสิทธิภาพที่ลื่นไหลนะครับ ไม่ไม่สะดุดไม่ชะงักอะไรเลย แต่ช่วงแรกๆเนี่ยมันจะมีกระตุกอยู่บ้างเพราะผมไม่ได้อัปเดตตัวการ์ดจอ driver ของ Intel Arc นะครับกราฟิกแนะนำให้ไป ลองอัปเดตก่อนนะครับแล้วค่อยมาใช้งานกับตัวนี้นะครับ พอมา Export หรือ Render คลิปของตัวนี้ครับ มีความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบห้า สิบหก นาทีนะครับ ผมลอง Export มา Rendering มาเนี่ย ตัวนี้จะทำออกมาได้ชัดเจนมากนะครับ ก็คือมันใช้เวลาไม่นานเลยจริงๆ ประมาณ สิบห้า นาที ไม่เกิน สิบห้า นาทีด้วยซ้ำนะครับ ตัวนี้ที่แบบ Export มาทั้งหมดเนี่ย กับรวมต่างๆเนี่ย ผมมองว่ามันกินสเปคมากนะ แต่ด้วยความที่ว่าตัวนี้มันให้แรมมา สามสิบสอง กิกเนี่ย เหลือเฟือที่จะทำงานอะไรได้อย่างลื่นไหลนะครับ ต่อ สาม จอนี่ก็ฟินๆเลยครับ ครับ ต่อมาครับก็ลอง Export Rendering ตัวแค่บางส่วนของคลิปนะครับ ประมาณ หนึ่ง นาทีเนี่ย ก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับ เป็นต้นไปนะครับ ก็ถือว่าไม่นานเหมือนกันนะครับ กับสำหรับรุ่นนี้ Beelink GTi สิบสี่ นะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูที่ Adobe Photoshop กันเลยครับ Adobe Photoshop นะครับ ก็เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าการกับการทำงานของ Beelink GTi สิบสี่ นะครับ ก็ไม่ได้ถึงขั้นกับว่าแย่หรืออะไร แต่มันผมรู้สึกว่ามันเร็วกว่าที่คิดที่ผมคิดไว้เรื่องการการใช้ เอ ไอ processing นะครับของตัว Photoshop เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้เร็วเหมือนกัน ไม่แพ้ตัว พี ซี รุ่นใหญ่ๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แต่ถ้าจะดีมากเนี่ยก็ถ้าต่อกับการ์ดจอภายนอกเนี่ยมาช่วยเสริมเนี่ยกับตัวชิป Intel Ultra เก้า เนี่ยผมมันจะได้ประสิทธิภาพที่สูงมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับที่ทำออกมาก็ได้ดีพอสมควรแค่เครื่องนี้เครื่องเดียวถ้าไม่ได้ต่อการ์ดจอเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็น accessory ที่พกไปไหนมาไหนได้สะดวกนะครับ
ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับตัว Beelink นะครับ จี ที ไอ สิบสี่ สำหรับใครที่ต้องการนะครับเครื่องที่มีขนาดเล็กนะครับเป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กพกพาได้ระดับหนึ่งก็ได้นะครับหรือว่าจะวางไว้ในโต๊ะคอมที่ทำงานแล้วรู้สึกว่าไม่กินพื้นที่ตัวนี้นะครับตอบโจทย์นะครับแม้ว่าใช้แค่ตัวเครื่องตัวนี้ตัวเดียวอาจจะไม่ต้องต่อการ์ดจอแยกข้างนอกก็สามารถที่จะทำงานนะครับต่างๆได้อย่างครบถ้วนสบายๆแล้วนะครับก็สามารถที่จะตัดต่อวิดีโอเข้า Chrome หรือว่าเล่นเว็บนะครับทั่วๆไปได้นะครับทำงานแบบ basic ทั่วไปได้อย่างสบายนะครับเล่นเกมระดับ เอ เอ นะครับก็ทำได้นะครับในบางตัวในบางในบางเกมแล้วกันนะครับว่าทำได้อยู่นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับก็สามารถที่จะไปซื้อตัว dock ของทาง Beelink แล้วก็ต่อการ์ดจอแยกได้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยใช้ตัวเครื่องเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะประสิทธิภาพมากขึ้นรวมถึงยังสามารถที่จะทำให้การประหยัดไฟอ่ะของตัวนี้เนี่ยอันนี้ผมต้องบอกนิดนึงตัวนี้จะประหยัดไฟกว่านะครับทั่วๆไปด้วยนะครับเพราะมันเป็น mini PC ไม่ได้ใช้จ่ายไฟเยอะอะไรขนาดนั้นแต่ทั้งนี้ถ้าเราต่อการ์ดจอก็อาจจะมีกินไฟขึ้นมาหน่อยนึงแต่ไม่เท่ากับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะทั่วๆไปแน่นอนนะครับและในเรื่องของการการทำงานนะครับที่ค่อนข้างเบานะครับตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของเสียงนะครับที่ค่อนข้างเงียบนะครับเพราะว่าเขาจะมีแค่พัดลมระบายอากาศนะครับอยู่ใต้เครื่องก็จริงแต่ว่าไม่ได้ทำงานที่หนักเลยนะครับและมี heatsink ให้ด้วยระบายอากาศค่อนข้างดีเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับคนที่ชอบในเรื่องของกราฟิกนะครับแล้วก็ ซี พี ยู ของ Intel แล้วกันนะครับเพราะว่าทาง Beelink อ่ะเขามีของค่ายฝั่ง เอ เอ็ม ดี ด้วยที่เขาทำไว้แล้วก็เขาจะมีค่ายของฝั่ง Intel ด้วย เอ เอ็ม ดี ก็จะเป็นตัวของ เซอร์ นะครับตัว เอส อี อาร์ นะครับแต่ถ้าเป็น Intel ก็จะเป็นตัว จี ที ไอ แล้วก็ของทาง Beelink เนี่ยถ้าเป็นฝั่ง เอ เอ็ม ดี ก็อาจจะมีรหัสอื่นอีกด้วยนะครับซึ่งเขาก็ทำมาคู่กันแหละครับเพราะว่า ซี พี ยู ทั้งสองค่ายนะครับทั้ง Intel แล้วก็ เอ เอ็ม ดี เขาแข่งกันมาแต่ถ้าเป็นฝั่ง Intel อ่ะในเรื่องของกราฟิกการ์ดที่ built in มากับทาง on board ของตัวเนี้ยผมอาจจะมองว่าอาจจะมีด้อยกว่าเล็กน้อยนะครับเมื่อเทียบกับ เอ เอ็ม ดี ซึ่งให้กราฟิกการ์ด built in มาค่อนข้างที่จะเล่นได้ครบเครื่องมากกว่านั่นเองนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับทางปอมนะช่อง PeakHD นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมีเครื่องรุ่นไหนมาบ้างนะครับก็ติดตามกันชมดูนะครับสำหรับตัว Beelink นะครับวันนี้ขอบคุณครับ